ก็หลังจากใครที่ สมัครลงทะเบียนตัว Kshop เสร็จแล้วนะครับผมก็ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ของผมมันลงทะเบียนไม่ได้แล้ว เพราะว่าของผมมันเคยลงทะเบียนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ใครที่ลงทะเบียนไม่เป็นก็ลองหาดูคลิปใน YouTube ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ยากครับผมแค่ลง K Cyber Plus แล้วก็ กดสมัครมันก็จะมันก็จะลิงก์กันเลย อ่ะ ต่อไปผมจะขออนุญาต ล็อกอินอีเมล อ่า เข้ามามันก็จะให้กรอกพินนะครับ พอกรอกพินเสร็จปุ๊บ ถ้าเราย้ายเครื่องอ่ะ มันก็จะให้เรายืนยันตัวตน ถ้าเรามีการเปลี่ยนเครื่องที่เข้าสู่ระบบ มันก็จะให้เรายืนยันตัวตนนะครับผม โดยการใส่บัตรประชาชน แล้วก็จะมีพินนะครับ แล้วก็ใส่พินตามที่เขาส่งให้เลย อ่ะ จากนั้นเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ให้เรากดที่ คิว อาร์ Code รับเงินนะครับ แล้วก็กด กดเซฟ อ่ะ แล้วก็กดกดเซฟ กดเซฟหรือกดแคปหน้าจอก็ได้ครับผม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้เอา คิว อาร์ ตัวที่เราเซฟเมื่อกี้ อัปโหลด อัปโหลดมาที่เว็บนะครับ ที่เว็บ ที่เว็บนี่นะครับ ตรง DOG สิบสอง นะครับ แล้วก็มองมาที่ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่าอัปโหลด คิว อาร์ Code KBank เปิดใช้งานฟรี ก็คือไม่มี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เปิดใช้งานฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ขอเพียงแค่เป็นลูกค้า KBank หรือว่ามีบัญชีของธนาคารกสิกร ทีนี้ ก็ เอารูปที่เซฟเมื่อกี้นะครับที่ผมบอก ดาวน์โหลด อ่ะ มาอัปโหลดตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คืออัปโหลดสำเร็จ จะเขียนว่าพร้อมเพย์เปิดใช้งาน จากนั้น จากนั้นทำยังไงต่อ อ่า จากนั้น มาที่โปรแกรม Doc Doc สิบห้า นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็อย่างที่บอกนะครับผมนะ ให้มาโหลดที่ใน Discord นะครับ Doc สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เอาตัวโปรแกรมแปะ แปะไว้ใต้ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อืม เข้ามาปุ๊บจะเห็นว่าตรงตรวจหาแอป อ้าว ขออภัยครับ ลืมแชร์จอ อ่า หลังจากเข้าโปรแกรม Doc สิบห้า มาใช่ไหมครับผม จะเห็นได้ว่าตรงตรวจหาแอปเนี่ย มันขึ้นสำเร็จเลย เพราะว่าเรามีตัวแอปแล้ว แต่บางเครื่องถ้ามันไม่ขึ้นสำเร็จ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอโดเนทขึ้นจอครั้งแรก มันจะขึ้นสำเร็จ แล้วก็กดเช็คโปรแกรมเพื่อให้สถานะตัวเนี้ยเขียว ถ้าตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าตัวเนี้ยไม่เขียวแสดงว่าไม่สามารถ ไม่สามารถเอาข้อมูลมาได้นะครับผม ไม่สามารถเอาการแจ้งเตือนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มาให้โปรแกรมอ่านได้นะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะครับผม แต่อันนี้การใช้ก็คล้ายๆกับ Doc สิบสอง เลย ก็แค่เปลี่ยนจาก True Money Wallet เป็นของตัวเจ้าตัว KBank อ่ะ ผมก็มีคลิปบอร์ดอยู่แล้ว ผมก็เริ่ม อันนี้คือโปรแกรมก็ทำงานแล้วนะครับ ตัว Doc สิบห้า แต่ก็สำคัญนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ใช้ KBank ของตัว Android อ่ะ มันจะไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่า มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ต้องเวลาตอนใช้อ่ะ พยายามให้อยู่ในหน้าจอนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ แล้วก็จะล็อกจอหรือไม่ล็อกก็ได้ แต่ให้มันอยู่หน้าจอเนี้ย สไลด์แอปอื่นออกให้หมดเลย ยกเว้น ยกเว้นแอปตัว Doc สิบห้า กับตัว Kshop สองตัวนะครับ ตัว Doc สิบห้า ตัวเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดก็ได้ แต่ขออย่าให้มันเด้งออกก็พอ ตัวอื่นพยายามสไลด์ออก อย่าให้แรมมันหมดครับ ถ้าเกิดแรมมันหมดอ่ะ มันจะเด้งออกทั้งคู่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองโอนเงินให้ดูนะครับ อันนี้คือเราเปิดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราไปดูลิงก์ Donate ของเรา จะเห็นได้ว่าตัวเมนูมันเปลี่ยนไปแล้ว มันจะเป็นเพราะว่าเราอัปโหลด คิว อาร์ code ขึ้นไป มันจะเป็น พร้อมเพย์ และ True Wallet ก็คือเราสามารถ เราสามารถที่จะ Donate ได้ทาง พร้อมเพย์ และก็ True Wallet เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเลยกันนะครับผม ทดสอบ ทดสอบชื่อนะ ตัวนี้ดีมากนะครับผม ดี ดี ดีกว่าตัว True Wallet อีก เพราะว่า True Wallet มันแจ้งเตือนช้านะครับ มันเป็นที่ True นะครับ ไม่ได้เป็นที่โปรแกรม เพราะฉะนั้นใครที่อายุ สิบห้า ปี หรือว่ามีบัญชีของ KBank แนะนำ แนะนำเลยนะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้ให้หมด อ่ะ สมมติว่าผมจะโดเนทสองบาทแล้วกัน ส่วนข้อความผมใส่คำว่าทดสอบข้อความนะ ทดสอบข้อความ จากนั้นกด donate เลย ก็จะเป็น คิว อาร์ code มาให้สแกนครับ ข้อเสียอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ คนดูจะต้องสแกนเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีปุ่ม ยังไม่มีปุ่มออโต้โอนนะครับ เดี๋ยวผม แต่ก็ถ้าเกิดใช้ KBank ตัวเนี้ยจะมีข้อดีอีกตัวหนึ่งยังไง ก็คือว่าเราสามารถใช้เบอร์เราอะทดสอบโอนได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนโอน เอาเบอร์ของเราเนี่ยครับ เบอร์ เบอร์ที่เราผูกกับ True Wallet ต่อให้เรามีบัญชี ต่อให้เรามีเบอร์แค่เบอร์เดียว เราไม่ได้เปิด True Wallet สองอัน เราก็โอนได้ครับ นี่นะครับ สแกนเข้าไป หน้าตาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็น Kshop อ่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันขึ้นจอเลย
ทดสอบข้อความ
อันนี้คือแนะนำเลยครับผมตอนนี้ อ่า เดี๋ยวผมโดเนทอีกครั้งนะ ข้อเสียก็คือไม่มีโอนตรงนะครับ ใครอยาก ใครอยากโอนตรง ก็เอาเบอร์ อย่าโอนตรงดีกว่า ไม่ ไม่โอนตรง ไม่แนะนำให้โอนตรง ผ่านลิงก์เลยดีกว่า อ่า นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมครับผม ก็ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมมาใต้คลิปหรือว่ามาที่แฟนเพจได้ครับผม แจ้งปัญหาได้นะครับ หรือว่าใน Discord ก็ได้ครับผม ขอบคุณนะครับ